The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
น้องชายของลูกตอนเด็กก็ขยันขันแข็งดี แต่ว่ามาโตขึ้น กลับขยันทำให้แม่ทุกข์ใจอย่างหนัก ทั้งนี้เพราะว่า น้องชายเนี่ยเจ้าชู้มาก ปากหวานหวานนี่ มีผู้หญิงมาติดพันมากมาย อีกทั้งเขายังเปลี่ยนตัวเองจากลูกของพ่อแม่ กลายมาเป็นลอก คือปอกลอกของเงินพ่อแม่ ไปเลี้ยงดูผู้หญิงตลอด ด้วยความเอ็นดู พ่อแม่จึงตั้งข้อสันนิษฐานแบบฟันธงเลยให้ขาดไปเลยว่า น้องชายจะต้องถูกคุณไสยแน่นอนท่านพาน้องชายไปทำพิธีถอนคุณไสย อาจารย์ไสยเวทใช้ไข่ เป็นอุปกรณ์ แล้วต้องไข่ดิบ เราต้องใช้หลายฟองด้วย ไข่สุกไม่ได้ ร่ายคาถากลิ้งวนไปบนตัวน้องชายตั้งแต่หัวถึงเท้า อมตุลุดตุ๊ดตุ๊ดนี่ แล้วก็ตอกไข่ใส่กระมัง พ่อถึงกันนิ่งอึ้งตะลึงงัน เพราะสิ่งที่ออกมาจากไข่คือเส้นผมผู้หญิงยาวๆหลายเส้น และตะปู3 นิ้ว30 กว่าตัว แต่ว่าพอพาน้องชายกลับบ้านอาการก็ไม่ดีขึ้นเห็นไหม บอกแล้วไงเนี่ยเห็นไหม อย่าแนะนำให้ทำพิธีเผาคนเป็น ทำไมเผาคนเป็นล่ะก็เผาทั้งเป็นดิ โดยการจัดงานศพจริง จัดงานศพอะไรเนี่ย จากนั้นนำหุ่นและของใช้ของน้องชายใส่ในโลงห่อเอาแล้วไป นึกเอาตัวน้องชายใส่ <laughs> แม่ใจหายเลย จุดไฟเผาให้เคราะห์โศกตายไปกับหุ่นที่เผา และแล้วทุกอย่างก็ เหมือนเดิม <laughs> วันหนึ่งน้องชายเครียดมากเลย ก็ยังดิ้นทุรนทุรายพลาดจับคอเสื้อพ่อของพ่อเนี่ย จนขาดหลุดลุ่ย แล้วก็นอนชักแงกแงก นี่นอนชักคือชักจะไปกันใหญ่แล้ว <laughs> โดยแสดงอาการตาขวางดุร้าย <laughs> แยกเขี้ยว <laughs> ยิงฟัน <laughs> แต่อันนี้นึกไม่ออก ก็บอกแทก <laughs> เหงือก แทกเหงือกคืออะไร เอาเหงือกมาไถๆเลย ต้องจับไปโรงพยาบาลล่ามแขนขาไปกับเตียง น้องชาย <laughs> นอนนิ่งเงียบไม่ยอมทำอะไรเลย ตาขวางดุ สีหน้ากังวลบางครั้งก็ ร้องเสียงหลงหลง จนน่าเวทนา <laughs> ร้องคำเดียว ของเรามันร้องสองคำ ของเราโว้ย ยาวๆลั่นโรงพยาบาล <laughs> แม่ต้องเอาน้ำมนต์มาให้ดื่มแล้วก็เช็ดตัวให้จึงสงบลง โอ้พอออกจากโรงพยาบาล <laughs> แม่พาไปบวชที่วัดป่า ช่วงบวชน้องชายหน้าตาผ่องใส ดูสงบเยือกเย็น พูดจาเป็นที่เลื่อมใสของพระและญาติโยม แต่พอสึกออกมาอาการก็เหมือนเดิม ตอนนี้พ่อแม่ต้องแยกอยู่กับน้องเพื่อไม่ให้ทุกข์ใจ ต้องแยกกันอยู่แล้ว สามีรุ่งแต่เล็กจนโตไม่เคยเรียกพ่อเขาว่าพ่อเลย เพราะสามีรู้สึกว่าพ่อนั้นไม่ค่อยชอบตัวเขา พ่อสามีชอบดื่มน้ำเมา สุราเมาก็แล้วก็อาละวาด บางครั้งก็แต่งกายเลียนแบบพระ โดยใช้ผ้าห่มแทนจีวรก็มี จนแม่สามีทนไม่ไหว จึงใช้ปัญญาเข้าสยบ <laughs> โดยเริ่มมือกับหมอ รอจังหวะที่พ่อสามีเมา ไม่ได้สติ แม่สามีก็เอา เลือดหมูมาป้ายที่ปากท่าน แล้วพาไปหาหมอ โดย นัดแนะให้หมอบอกว่า หมอบอก <laughs> เป็นโรคความดันโลหิตสูงถ้าไม่เลิกดื่ม อาจตายได้ ทำให้พ่อสามีเลิกสุราได้ถึง10 กว่าปี เพราะเลือดหมูป้ายปากนั่นแหละ โอ้โหดวงปัญญาของเทพธิดานี่สุดยอด จากนั้นไม่นานสามีของลูก สอบเอนทรานได้ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ เขาจึงต้องเดินทางจากบ้าน จากเชียงใหม่สู่หาดใหญ่ ก่อนที่จะไปพองเขาขอเขาเรียกว่าพ่อสักคำ แม้คำนี้จะพูดไม่ยาก แต่เขาก็ทำใจอยู่นานก่อนที่จะอุบอิบอุบอิบ เอื้อนเอ่ยว่าพ่อ ท่ามกลางความปิติใจของแม่และน้องสาวเขาที่ยืนแอบฟังอยู่ข้างบันได บ่งบอกถึงนิมิตหมายที่ดีระหว่างพ่อกับลูก พอหลังจากนั้นเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น คือเมื่อสามีของลูกมาเรียนหนังสือที่หาดใหญ่แล้ว พ่อก็ได้เสียชีวิต ด้วยโรคเส้นโลหิตในสมองแตกอายุได้54 ปี โดยที่แม่สามีก็ไม่แจ้งข่าวนี้ให้สามีทราบเพราะกลับกลัวว่าหากกลับมางานศพพ่อ ญาติฝ่ายพ่ออาจจะห้ามไม่ให้ กลับไปเรียนต่อ พอปิดเทอมภาคฤดูร้อนสามีทราบข่าวการอบรมธรรมทายาทภาคฤดูร้อนเมื่อปี 2528 รุ่น 13 เป็นรุ่นนอกวัดรุ่นแรก จึงตั้งใจบวชในโครงการนี้ให้กับพ่อ ช่วงที่เป็นนักศึกษาสามีได้ร่วมจัดนิทรรศการทางก้าวหน้าภาคใต้ครั้งที่หนึ่ง แล้วก็จัดพิธีตักบาตรพระภิกษุ 2,000 รูป สมัยนั้นถือว่ามากที่สุดของภาคใต้ทีเดียว อีกทั้งยังได้ไปฝึกสมาธิที่วัดปากน้ำหาดใหญ่ และก็ได้อุปถากหลวงปู่แอบซึ่งอยู่ที่วัดนั้นด้วย ครูไม่ใหญ่เคยเจอนะ เจอพระเดชคุณหลวงปู่แอบเนี่ย ที่หาดใหญ่ ภายหลังยังทราบว่าหลวงปู่แอบเป็นลูกศิษย์ที่หลวงปู่วัดปากน้ำส่งไปเผยแผ่ธรรมะทางภาคใต้ บั้นปลายชีวิตก่อนที่หลวงปู่แอบจะมรณภาพ สามีก็ได้บีบนวดบรรเทาอาการปวดเมื่อยให้ <laughs> แต่อาการหลวงปู่กลับทรุดหนักลง บีบจนมรณภาพ เพื่อนๆบอกว่าสามีลูกอาจจะนวดแรง <laughs> อาจจะนวดแรงเกินไป <laughs> จะจริงหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่สามีเนี่ย ยังค้างคาใจมาจนทุกวันนี้ แล้วยังมีอีก2เรื่อง <laughs> ที่สามีลูกค้างคาใจ เรื่องแรกคือสมัยที่เขายังเด็กมากอายุแค่3 ขวบ อ๋อเด็ก3 ขวบ มีนิสัยเวลาชอบเด็ดพริกจากต้นมากินเล่นเหมือนขนม กินเรื่อย เรื่องที่สองตอนอายุ7 ขวบนั่น3นี่7สามีกับเพื่อนแอบไปเล่นน้ำในคลองใกล้ๆต้นตาลเก่า ที่เคยมีคนตาย ตายมาแล้วหลายราย ความที่อยากเล่นน้ำแต่ว่ายไม่แข็ง ว่ายไปได้ครึ่งคลอง ก็จม พอเพื่อนเห็นสามีจมน้ำจึงถือหลัก โกยอ้าวกลับไปหลบที่บ้านโดยไม่บอกใครเลยว่าสามีจมน้ำแต่คงเป็นบุญเก่าของสามีที่จะมาเจอลูกหรือเปล่าก็ไม่ทราบ เพราะมีคนเห็นเด็กกำลังจมน้ำ ก็ตะโกนร้องเรียกหาคนช่วย คนกวาดขยะคนหนึ่ง รีบถอดเสื้อ <laughs> แล้วทำไงไหว้ครู แล้วก็กระโจนลงน้ำช่วยสามีขึ้นมาได้ คนกวาดขยะบอกว่ามีเงาดำ มืดคลุมร่างสามีเอาไว้ สามีสิ้นสติตัวคล้ำ มีดินเต็มปาก แต่นำส่งโรงพยาบาลได้ ตายไหม ได้ทันเวลาพอดี คุณตาสามีชอบตกปลาชนไก่ ท่านเคยพบเรื่องประหลาดช่วงที่สามีอายุได้3 ขวบ เย็นวันหนึ่งคุณตานั่งสูบบุหรี่บนบ้าน เห็นสามี <laughs> เดินขึ้นบ้านมาแล้วเข้าไปในห้องนอนเล็กคุณตาคิดว่า <laughs> คงจะเข้าไปนอน มีญาติมาถามหาสามี <laughs> ว่าจะพาไปอาบน้ำคุณตาบอกว่าก็ <laughs> เห็นก็ไปห้องนอนแล้ว เห็นก็ไปห้องนอนญาติก็นั่งเข้าไปดูปรากฏว่า ไม่มี คุณตายืนยันนักแน่นว่า เห็นจะจะคุณตายืนยันว่าเห็นจะจะกับลูกนิตาก็เลยหาตัวกันใหญ่ ปรากฏว่าไปเจอ สามีกำลังนอนอยู่ นอนบ้านป้าจ้ะเลยงงกันใหญ่ว่าเอ๊ะคนนี้ <laughs> คุณตาเห็นนั่นคือใคร คือใคร พอหลังจากนั้นคุณตา มีอาการอาการประหลาด ซึม กลางวันก็จะนอนสม กลางคืน ตาสว่าง <laughs> ตายละเดี๋ยวจะ4 ทุ่มเดี๋ยวต้องต่อพรุ่งนี้มึงเนี่ย แอบเข้าครัวไปค้นตู้กับข้าวตอนกลางคืนนะ หาอะไรกิน <laughs> แต่พอมีคนมาเจอก็จะหมดแรง ต่อมาการทรุดหนักเริ่มเพ้อลุกขึ้นนั่ง โอ้ ทำท่าเหมือนตกปลาแล้วบอกได้ปลาแล้ว บางครั้งเหมือนมีอะไรติดคอ <laughs> โอ้เอาว่าสรุปตอนสุดท้ายเสียชีวิตเมื่ออายุได้75 ปี แม่สามีเข้าวัดแถวบ้านทำบุญช่วง10 ปีสุดท้ายก่อนเสียชีวิต ช่วยงานจัดดอกไม้ที่วัดแถวบ้านเสมอๆอ่านเร็วขนาดนี้ทันไหมจ๊ะ เผลอไปเมื่อท่านอายุได้68 ปีป่วยเป็นมะเร็งที่ปอด วันสุดท้ายราว6 โมงเย็นท่านเรียกหาพระ อยากจะทำบุญญาติเป็นนิมนต์เจ้าวาดวัดใกล้บ้านให้ท่านถวายสังฆทานพระสวดให้พรแม่สามีก็มีสติดี อนุโมทนารับบุญเสียงดังฟังชัด <laughs> จึงคิดว่าท่านคงยังไม่ไปแน่ เพราะเสียงยังดังฟังชัด ซึ่งตอนนั้นมีญาติมาดูใจเต็มบ้านหลังจากพระกลับไปแล้วแม่สามีนอนอยู่ก็ยกมือขึ้นไหว้ไปทางปลายเตียง ยื่นแขนไปข้างหน้าพูดว่าไป <laughs> ไปสิไปกันเถอะ จะญาติแปลกใจว่าท่านพูดกับใครพอตกดึกก็ แม่สามีบอกว่าฝันว่ามีคนมาร่ายลำต้อนรับเลยลำตอบ <laughs> แต่แล้วในที่สุดก็จากไปอายุได้68 ปี โดยนักศึกษาสามีและเพื่อนได้ช่วยกันสวด <laughs> คาถา งานศพคืนแรกราว2 ทุ่มหลานข้างบ้านได้ยินเสียงงานลื่นเริงดังมาจากบ้านแม่สามีช่วงเที่ยงคืน <laughs> เพื่อนข้างบ้านก็เห็นแม่สามีเดินไปมาอยู่ที่ชั้นล่างของบ้าน ลูกชายลูกได้บวชสามเณรลูกแก้วภาคฤดูร้อน2 ครั้งได้รับไตรคุณธรรมถึง2 ปีซ้อน ลูกและครอบครัวปลื้มแต่ไม่จบที่ลูกชายได้บวชตั้งแต่ยังเล็กบวชครั้งแรกลูกชายนั่งสมาธิได้เห็นดวงแก้วและองค์พระใสๆบางครั้งก็เห็นหลวงปู่ ครั้งหนึ่งที่โรงเรียนจัดสอนสมาธิลูกชายนั่งสมาธิโงกเงียก พระก็นึกว่าลูกชายนั่งหลับ <laughs> จึงลงโทษให้นั่งนานๆปรากฏว่า <laughs> พอสามีไปรับลูกชายกลับบ้านลูกชายเล่าว่าดีจังเลยนั่งนาน <laughs> หลวงปู่บอกว่าพ่อจะขายที่ได้2 แปลง <laughs> สามีนึกถึงที่ดินที่บอกขายมานานหลายปีซึ่งครอบครัวเราได้ช่วยกันอธิษฐานจิตไว้ขายได้ จนหุ้นส่วน <laughs> หนีจากโลกนี้ไป ตายไปหลายคนแล้วยังขายไม่ได้ แต่จากนั้นหลังจากที่ลูกชายบอกเพียง3 วันก็มีคนมาติดต่อทำสัญญาซื้อขายที่ดินที่ขายยากที่สุดในราคา7 ล้านเศษ 7.7 ล้านอีก3 เดือนถัดมาสามีก็ขายได้อีกแปลงในราคา1.9 ล้าน อย่างง่ายดายโดยที่ผู้ซื้อไม่ต่อรองแม้แต่คำเดียว ซึ่งราคาขายสูงกว่าราคาประเมินมากทำเอาเศรษฐีที่ดินอย่างลูกต้องเฮกันลั่นทุ่ง เอาคำถามด้วยจ้ะ เวลาไม่พอละ น้องชายถูกคุณไสยหรือไม่เหตุใดพิธีต่างๆจึงไม่ได้ผลช่วยกันคิดด้วยนะจ๊ะพ่อแม่มีบุพกรรมใดกับน้องชายทำให้ต้องทุกข์ทรมานใจจะแก้ไขได้อย่างไรน้องชายจะได้ไม่ต้องสร้างบาปกรรมกับพ่อแม่อีก พ่อสามีมีกรรมใดจึงเสียชีวิตด้วยโรคเส้นโลหิตในสมองแตก ตายแล้วไปไหนรับบุญได้หรือไม่ตามทันไหมจ๊ะ ท่านแต่งกายเลียนแบบพระในเวลาเมาจะมีวิบากกรรมใด มีอะไรดลใจให้สามีไม่เรียกพ่อเขาว่าพ่อ สามีจะมีเวรติดตัวไปหรือไม่จะแก้ไขอย่างไร สามีมีส่วนในหลวงปู่แอบ <laughs> มรณภาพหรือไม่ แล้วท่านหลวงปู่แอบ มรณภาพแล้วไปอยู่ที่ใดทำไมสามีจึงได้มาอุปถากหลวงปู่แอบ <laughs> ในช่วงสุดท้าย <laughs> นวดซะจนตาย กรรมใดทำให้สามีตอนเด็กชอบกินพริกมาก สันนิษฐานไม่ได้จ้ะ ตามทันไม่อ่านเร็วๆขนาดนี้ พอโตขึ้นก็เกือบจมน้ำตายคนกวาดขยะที่ช่วยสามีเห็นเป็นเงาดำคลุมร่างสามีไว้เป็นจริงหรือไม่เกี่ยวข้องคนที่จมน้ำตายหลายรายบริเวณนั้นหรือไม่ ที่คุณตาเห็นสามีเดินเข้าห้องไปเป็นสามีจริงๆหรือตาฝาดไป คุณตาป่วยเป็นอะไรกันแน่กลางวันนอนซมแต่กลางคืน alert <laughs> คุณตาตายแล้วไปไหนจะมีวิธีช่วยเหลือคุณตาได้อย่างไร แม่สามีใช้กุศโลบายให้พ่อสามีเลิกเหล้าได้10 กว่าปีจะมีผลอย่างไรบ้างที่เอาเลือดหมูป้ายปาก ก่อนเสียชีวิตแม่สามีพูดกับใครว่าไปสิไปกันเถอะ และที่โรงพยาบาลแม่สามีร่ายรำเพราะเห็นอะไร บนเตียง แม่สามีตายแล้วไปไหนตอนนี้เป็นอย่างไร คืนงานศพวันแรกแม่สามีกลับมาบ้านจริงหรือไม่ ทำไมจึงมีเสียงเหมือนมีงานรื่นเริงที่บ้าน เหตุใดลูกจึงขายที่ดินสามีได้หลังจากที่ลูกชายบอกเพียง3 วัน เป็นเพราะพระเดชคุณหลวงปู่ช่วยเหลือตามที่ครอบครัวลูกได้ช่วยกันอธิษฐานจิตไว้หรือไม่ หรือเป็นเพราะลูกชายรับรู้กับหลวงปู่ได้เจ้าคะ บางทีก็บอกว่าได้ไปขี่ม้าแก้วบางทีก็ไปวิมานของแม่สามี สมาธิลูกชายเป็นอย่างไรต้องแก้ไขอะไรบ้าง ลูกชายมีบุญบวชตลอดชีวิตหรือไม่ ลูกสามีลูกชายลูกสาวพุทธนาที่ผ่านมาสร้างบุญกับหมู่คณะมาอย่างไรมีผลการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไรบ้าง หลับตาฝันเป็นตุมิตาตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า น้องชายไม่ได้ถูกคุณไสยดังนั้นพิธีกรรมต่างๆจึงไม่ได้ผล ในอดีตน้องชายมีนิสัยคลั่ง ความรัก ติดในกามคุณคล้ายชาตินี้ พ่อกับแม่ก็มีกรรมคล้ายกันที่เคยทำให้พ่อแม่ในอดีตของท่านทั้งสองทุกข์ใจ ดังนั้นเมื่อท่านทั้งสองมาเป็นสามีภรรยากัน ในชาตินี้จึงทำให้ดึงดูดลูกที่จะก่อเหตุให้พ่อแม่เดือดร้อนใจมาเกิดจ้ะ เป็นกรรมเก่าของพ่อแม่ที่เคยทำกับพ่อแม่ของตนนั้นกล่าว และเป็นกรรมใหม่ของน้องชายที่ทำกับพ่อแม่ของตนในชาตินี้จ้ะ จะแก้ไขก็ต้องพยายามดึงน้องชายคบกับบัณฑิตและกัลยาณมิตร อีกทั้งเวลาลูกทำบุญก็อธิษฐานให้เขากลับตัวได้จ้ะ พ่อสามีเป็นโรคเส้นเลือดในสมองแตกตายเพราะ กรรมในอดีตและปัจจุบันได้ฆ่าสัตว์ทำกับแกล้มสุรามารวมส่งผลจ้ะ ตายแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่พาตัวไปยมโลกในขุมสุรา กำลังโดนเจ้าหน้าที่กรอกน้ำทองแดงร้อนอยู่ด้วยความทุกข์ทรมานมาก เพราะกรรมดื่มสุรา ที่ไม่ได้ไปมหานรกเพราะต่อมาภายหลังได้เลิกการดื่มสุราเป็นระยะเวลา นานอีกทั้งได้ทำบุญตามประเพณีบ้างมาอุ้มเอาไว้จ้ะ เมื่อเมาแล้วแต่งกายเลียนแบบพระก็จะทำให้ต้องไปเสวยผลบาปในขุมที่แต่งกายเลียนแบบพระคือจะถูกให้ห่มผ้าที่มีไฟลุกทุกข์ทรมานอีกยาวนานจ้ะ สามีไม่ยอมเรียกพ่อว่าพ่อเพราะเคยผูกโกรธกันมา โดยในอดีตที่เคยเป็นญาติกันมีบ้านติดกันได้ทะเลาะกันจนไม่พูดเป็นเวลาหลายสิบปี จึงผูกโกรธกันมาข้ามชาติ รวมทั้งชาติปัจจุบันก็ทะเลาะกันด้วยจ้ะ ถ้าไม่เลิกผูกโกรธก็จะไปผูกโกรธกันต่อไปไม่ว่าจะไปเกิดเป็นอะไรด้วยก็ตาม เป็นอะไรด้วยกันก็ตามเช่นเป็นพ่อลูก ด้วยกันหรือเป็นพี่น้องหรือเพื่อนฝูงก็ตามก็จะผูกโกรธกันไปอย่างเนี้ย จะแก้ไขก็ต้องเลิกผูกโกรธพ่อแล้วทำบุญอุทิศไปให้ท่านบ่อยๆจ้ะ สามีไม่ได้มีส่วนในการทำให้หลวงปู่แอบ <laughs> มีการทรุดหนักแต่ว่าท่านหมดอายุขัยแล้วจ้ะ หลวงปู่แอบมรณภาพแล้วก็ไปเป็นสมณะเทวบุตรอยู่ที่สิทธิบุรีวงบุญพิเศษเขตในจ้ะ สามีได้มีจิตศรัทธาท่านทั้งในอดีตและปัจจุบันได้เคยเป็นลูกศิษย์และอุปถากท่านมา แต่ชาตินี้มาทันท่านในช่วงสุดท้ายของชีวิตท่านจ้ะ ตามทันไหมจ๊ะ สามีตอนเด็กชอบกินพริกมากเพราะ กรรมในอดีตชาติหนึ่งได้เลี้ยงนกแก้วไว้ในกรง มีความต้องการให้มันพูดเก่งๆจึงให้มันกินพริกบ่อยๆอย่างเดียวมาก <laughs> เกินไป วิบากกรรมนี้มาส่งผลจ้ะ โตขึ้นเกือบจมน้ำตายเพราะกรรมในอดีตสมัยวัยรุ่นตอนหัดเลี้ยงนกใหม่ๆแต่คนละชาติกัน กับ <laughs> ชาติเลี้ยงนกแก้วด้วยพริกมีความรู้สึกอยากให้มันอาบน้ำ จึงเอามันจุ่มลงไปในน้ำทั้งกรง คือที่มันขังอยู่ในกรงเอาจุ่มทั้งกรงจนมัน <laughs> เกือบตายเพราะสำลักน้ำครั้งสองครั้ง <laughs> จึงทำให้บุญที่เคยทำกับหมู่คณะมาช่วยไว้ให้รอดตายได้จ้ะ คนกวาดขยะที่ช่วยสามีเห็นเงาดำคลุมร่างสามีนั้นก็เป็นความรู้สึกนึกคิดไปเอง เพราะเคยได้ยินสิ่งที่บอกเล่าต่อๆกันมาในบริเวณแถบนั้นที่มีคนจมน้ำตายหลายรายจ้ะ ที่คุณตาเห็นสามีเดินเข้าห้องไปนั้นก็เป็นเรื่องสายตาของคนอายุมากที่ตาฝาดเห็นไปอย่างนั้นจ้ะ คุณตากลางวันจะนอนสม <laughs> แต่ว่าต้องตื่น alert เพราะ พิษไข้ที่ท่านเป็นอยู่ออกอาการอย่างนี้ไม่ได้มีเรื่องอะไรเป็นพิเศษ คุณตาตายแล้ว เห็นกรรมนิมิตที่ตัวเองเคยตกปลาตีไก่ใจก็เลยสมองคตินิมิตจึงดำมืด ทำให้ถูกดึงดูด ไปอยู่มหานรกขุมตีไก่ กำลังโดยนายนิรยบาล แปลงเป็นไก่รุมจิกตีคุณตาที่มีร่างกายใหญ่โต พร้อมดำมีความทุกข์ทรมานมาก ไม่อาจรับบุญได้ แต่ทำให้ทำบุญที่ไปให้เรื่อยๆบุญนี้ก็จะไปคอยท่านอยู่ที่ยมโลก เมื่อท่านพ้นกรรมจากมหานรกก็จะได้มารับบุญตรงนี้จ้ะ แม่สามีใช้กุศโลบายพอสามีเลิกดื่มเหล้าได้หลายปีนั้นก็เป็นบุญที่ยังไม่บริสุทธิ์เต็มที่เพราะ <laughs> กึ่งหลอกให้เขากลัวในความชั่วนั้น ซึ่งไม่ได้เป็นเหตุผลที่แท้จริงจ้ะ ก็จะไม่มีวิบากกรรมโดยตรงแต่ก็จะไปเสริมกับกรรมอื่นเช่น ตอนก่อนตายบุญจะส่งผลให้ไปสู่สุคติ แต่ก็จะมีอาการหลงเพ้อไปในทางกุศลจ้ะ คือจะเป็นการเพ้อเรื่องบุญกุศล ก่อนตายไม่ได้แบบสงบ เช่นก่อนเสียชีวิตแม่สามีก็จะเพ้อร่ายลำ นี่ไง เพราะเห็นคนมาฟ้อนลำต้อนรับก็เลยฟ้อนลำตาม และได้เห็นคตินิมิตเป็นพวกเทวดาสายคนธรรพ์มาชวนไปอยู่ด้วยตามกำลังบุญของท่าน จึงพูดว่าไปสิไปกันเถอะจ้ะ ตายแล้วก็เป็นไปเทพธิดาสุดสวยมีวิมานเงินหลังย่ำๆบนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาสายคนธรรพ์จ้ะ ตอนนี้ก็มีความสุขดีกำลังรื่นเริงอยู่ในหมู่เทพคนธรรพ์ร้องรำทำเพลงอย่างสนุกสนานจ้ะ คืนงานศพวันแรกท่านไม่ได้กลับมาที่บ้าน เพราะท่านเห็นทางสว่างจึงได้ไปตามทางนั้นจ้ะตอนนั้นก็เป็นเรื่องเป็นตุเป็นตะกันไปจ้ะ ที่ลูกขายที่ดินของสามีได้นั้นพระบุญที่เคยสร้างเอาไว้กับหมู่คณะ และคำอธิษฐานถึงพระเดชคุณหลวงปู่ทำให้บารมีธรรมของท่านมาช่วยดลบันดาลในสมปรารถนาจ้ะ บางทีลูกชายบอกว่าได้ไปขี่ม้าแก้วบ้างบางทีก็ไปวิมานของแม่สามีนั้น ก็ยังเป็นกุศลนิมิตอยู่อย่าเพิ่งไปให้ความสนใจมากนัก บอกให้ลูกชายรักษาองค์พระใสๆไว้ก่อนจ้ะ เขาก็เคยมีบุญบวชอุทิศชีวิตมาแล้วในอดีต แต่นั้นก็ให้ช่วยกันประคับประคองตอนเขาเป็นวัยรุ่นให้ดีอีกทั้งมีบุญในการทำสมาธิมาในอดีตด้วยจ้ะ พุทธันดรที่ผ่านมาทั้งตัวลูกสามีและลูกสาวได้เป็นกองเสบียงของหมู่คณะ มีผลการปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงดวงธรรมใสๆของพระใสๆตัวรอดกลับดุสิตบุรีวงบุญพิเศษได้จ้ะ ส่วนลูกชายได้บวชอุทิศชีวิตเมื่อบวชแล้วก็ได้เป็นกำลังเผยแผ่จนตลอดชีวิต มีผลการปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงพระธรรมกายตัวรอดกลับดุสิตบุรีวงบุญพิเศษได้จ้ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ แล้วอธิษฐานจิตตามที่ไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.